ครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Champignon Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา cast เกมเช่นเคยเนาะ จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ แข่งกับบอทเนาะ ก็ตอนนี้เพื่อนผมว่างนะครับ ผมจะชวนเพื่อนแทนบอทนะครับผม ก็จะหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเล่นแวนนะครับ โอ้โห เพื่อนผมก็เล่นแวนนะครับผม ก็มาดิ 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 อู้ ก็คลิปแรกๆผมไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มชินละ อันนี้ไม่ใช่คลิปสอนอะไรนะครับ คลิป คลิปอัดเกมเฉยๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ แวนเป็นตัวต้องดึงระยะห่างนะครับผม ก็พยายามฟาร์มคลิปนะครับ โอ้โห อะไรกันครับนี่ อะไรกันครับนี่ เปิดมาเอาเลยเหรอครับ อืม ก็ไม่อยากจะโม้นะ เออ เออ เจ็บนะ ก็เจ็บนะ โอเค เพื่อนได้เลือดแล้วครับ ก็ต้องถอยเนาะ เราสู้ไม่ได้นะครับ โอ้โห แตกเฉยอะครับน้องๆ ก็คือเดี๋ยวจะเข้าไปซ้ำนะครับผม เมื่อกี้แตกได้ไงครับน้องๆ โอ้โห เพื่อนผมนี่อ่อนไวจริงๆ เคลียร์คลิปก่อนดีกว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เนี่ย ลากคลิปมาให้ถึงสถานที่ โห แรงเกิน แรงเกิน บางทีก็แรงไปนะ ก็จะเห็นนะครับว่าผมพยายามพยายามอยู่ระยะไกลๆนะครับ จะได้ไม่โดนสอย ถอยไปครับ อย่าสู้ไม่ได้นะครับ เพื่อนผมคนนี้ก็เก่งอยู่นะครับผม ผมพยายามดึงระยะห่างก่อนนะครับ ไม่งั้นจะสู้ไม่ได้นะผม ไหนดูซิกลับไปเลือดเต็มจะได้เปล่า โอ้โห เพื่อนเก็บเลือดนะครับ จังหวะนี้ ก็สอยก็ครับ สอยได้นะครับ ก็แตกหนึ่งไปดีสวยพี่สวย จังหวะนี้ก็เคลียร์คลิปเข้าป้อมเลยครับ จังหวะนี้ หกวิก็สู้ได้อะเอาดิ อือหือ แรงเกิน ตีถอยอะ หลอยป้อมแป๊บ ถอยแป๊บ เออเออเน็ตเออ โอ้โห เน็ตหลุดเฉยอะครับ ก็เมื่อกี้หลุดนะเออ ไม่อยากจะโม้ แต่ก็โม้ไปแล้ววันนะ อิอิแวนโดนใจแต่กางเกงในบาดตูด เอ้ย มุกอะไรของกูวะเนี่ย ฮัลโหล เออเน็ตเออ สวยแตกไปหนึ่ง เคลียร์คีแป๊บ ก็เพื่อนเกิดแล้วนะ ก็ตอนนี้เลือดไม่พร้อมนะครับ กลับป้อมแป๊บ ก็เดี๋ยวสอนเทคนิคนะ เออ ถ้าจะกลับป้อมแล้วอย่าก็กลับเลยนะครับ อย่ายึกยักอยู่นะครับ เล่น อาร์ โอ วี ยังต้องใช้แผน แล้วถ้าอยากได้เงินแสนต้องทำไง เออ เสี่ยวไปอีก โอ้โห โดนเพื่อนสตันนะครับเมื่อกี้ การสตันหนึ่งครั้งของแวนนะครับ จะเป็นโอกาสชนะได้เลยนะครับผม โอ้โห จังหวะนี้หลอยป้อมยาวเลยนะเพื่อนเอ๋ย บางทีก็หลอยแรงไปนะ เออ บางทีก็หลอยแรงไปนะ บางทีก็หลอยแรงไปนะ โห หลอยโคตรแรง อะไรกันครับเนี่ย จังหวะเพื่อนไม่มาก็หมุน หมุน หมุน เออแรงเกิน บางทีก็แรงไป ถอยแป๊บ เออ ตายเฉย โจมตีโคตรแรง ป้อมแตกแล้วจังหวะนี้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แหม มีเต้นโชว์ ป้อมแตกแล้ว โอ้โห เกือบ เกือบ เกือบแตก โอ้โห โดนเพื่อนย้ำทีเดียวแตกเลยครับ ระเบิด เออ เออ โอ้โห เดี๋ยวแก้มือ แก้มือ แก้มือ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ก็ต้องชนะ เออ ไม่ยอมหรอกนะ ถึงจะแพ้อย่างราบคาบก็เถอะ อีอีก็เดี๋ยวเจอตัวโหดนะ เออ เพื่อนเล่น เพื่อนยืนยันเล่นแวนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าไม่ชนะก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะครับ อืม ก็แบบกากเกิน หมายถึงเขาเหรอ ไม่ครับ หมายถึงผมนี่แหละ ผามพาม เพื่อนพิมพ์มาว่าไม่นะครับ เพราะว่ามัน เพราะว่าผมเคยหนึ่งหนึ่งกับมันแล้วมันสู้ไม่ได้นะครับตัวนี้ ตอนนี้เน็ตผมแหลกนะครับผม ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ เมื่อกี้ผมแหลกนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อกี้แหลกไปชั่วขณะ เพื่อนเอาเลือดแล้ว หมุนติ้วเลยเมื่อกี้ เออเออแหลกแหลกเออ ก็จะด่าเน็ตบ้านกูกากก็ได้นะ เออ ก็คือ ก็ ก็กากอะ ก็กากแล้วไงอะ แต่ฝีมือในเกมก็ไม่กากนะ เออ โม้ไปอีก กลับบ้านแป๊บ เพื่อนพิมพ์มานะครับว่าแพ้แน่เลยไม่มีทางชนะหรอก ก็มันแน่อยู่แล้วนะครับ อืม ก็ตัวนี้แบบ ก็มันโกงนะ ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือคนเล่นด้วยนะครับ เออ ไม่อยากจะโม้ แต่ก็โม้ไปแล้วนะ เฮ้ยโดนสตันเฉย โดนสตันเฉย โดนสตันเฉย วันนี้ก่อนนะครับผม โอ้โห เลือดแบบไม่น่ารอดอ่ะ เออ คือเมื่อกี้จะไปเอาเลือดนะ แต่ไปเอาไม่ทัน โอ้โห แหลก แหลกเกิน แหลกเกิน บางทีนะ บางทีเน็ตก็กากไปนะ หาเรื่องโทษเน็ตอีกแล้วตู <laughs> โอ้โห แรงเกินนะ บางทีก็แรงไปนะ ฮัลโหล
เยี่ยมบายใจ
ก็ถอยออกมาก่อนนะครับ เออ เอาเลือดแป๊บ เดี๋ยวสู้ไม่ได้ โอ้โห ฝีมือล้วนๆนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ฟุกนะ เออ ถอยแป๊บ หมูสนามจริง แต่กูสิงสนามซ้อมมาครับครับ เออ ก็มาดิ ก็สนามซ้อมกูก็ได้หมดอะนะ ก็มาดิครับ หมูสนามจริง สิงสนามซ้อมโว้ย ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิอะ อู้อู้ เข้าไปเลยเจ้าคลิป มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเรา อู้ เพื่อนมานะครับ อย่าถามนะครับ ทำไมเพื่อนมันไม่ออกมา มันรู้แล้วนะครับว่าแพ้ มันไลน์มาบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ ก็ชนะแล้วอะ เออ ก็ไม่อยากจะโม้นะ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้อ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยเนาะ อืม บาย